โดยทั้งนี้ค่ะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้จับกุมตัวคุณทีน่านะคะโดยหมายจับที่ศาลแขวงธนบุรีลงวันที่ 18 ตุลาคมฐานยักยอกทรัพย์หรือทำให้เสียทรัพย์ที่บริเวณคอนโดแห่งหนึ่งย่านภาษีเจริญกรุงเทพคือไม่ได้หนีไปไหนไกลนะก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อนำตัวส่งให้ศาลนะคะเพราะว่าคุณทีน่าเธอเนี่ยไม่มาฟังคำพิพากษาตามนัดของศาลเมื่อวันที่
ค่ะ
18 ตุลาคมที่ผ่านมาไง
ค่ะ
จริงๆถ้าเธอเนี่ยไปฟังคำพิพากษา
ตั้งแต่แรกอะไรอย่างงี้นะ
นะคะก็อาจจะไม่ถึงขั้นจะต้องมาถูกตามจับกุมตัวหรือไม่
ค่ะ
ต่อมานะคะเมื่อถูกจับกุมตัวมาแล้วก็คือจะต้องมาฟังคำสั่งศาลเนี่ยแหละว่าจะพิจารณายังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะทั้งนี้คุณทีน่านะคะถูกลงโทษให้จำคุกค่ะโดยมี2กระทงด้วยกันกระทงละ6เดือนรวมทั้งหมดเป็น12เดือนก็คือ1ปีแต่คุณทีน่าเธอเนี่ยรับสารภาพก็เลยมีการลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะคะก็รวมทั้งหมดเนี่ยเหลือจำคุกเนี่ยไม่เกิน6เดือนแต่ว่าไม่รอลงอาญาก็คือจะต้องถูกเข้าห้องขังในทันทีนะคะแล้วก็มีการให้ชดเชยค่าสินไหมกับผู้เสียหายเนี่ยจำนวน
ค่ะ อืม ค่ะ
150,000 บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทีน่าเธอก็ได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่ามันอยู่ในระหว่างการอุทธรณ์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ศาลท่านก็พิจารณาแล้วแหละว่าอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวได้ทั้งนี้คุณทีน่าก็ได้มีการวางเงินประกันอยู่ที่ 30,000 บาทแล้วก็มีการติดกำไล EM ที่ข้อเท้านะคะก็คือตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ในห้องถูกขังเนาะแต่ว่าก็มีการควบคุมตัวนะคะผ่านเนี่ยกำไล
คุมขังแล้วค่ะ
EM